หากชีวิตตกต่ำเจอปัญหาหนัก ลองใช้วิธีนี้ ลองฟังให้จบไม่เสียหาย ลองทำขึ้นดีแน่นอน ในช่วงที่กรรมไม่ดีส่งผลนั้น ทำอะไรดูแย่ไปหมด การงานมีปัญหา การเงินติดขัดอย่างหนัก บางคนต้องพิการ ความสัมพันธ์ในครอบครัวพังพินาศ ไร้การเหลียวแลช่วยเหลือ ขอให้เข้าใจเป็นช่วงเวลาที่แสนยากลำบาก เป็นเวลาแห่งผลกรรมไม่ดีนั้น ส่งผลมาจากการกระทำของเราเองในปัจจุบัน และในอดีต ที่ส่งผลหนักมากกว่าบุญ ที่เรามีไม่ใช่ปีชง ไม่ใช่ดวงดาวเคลื่อนย้าย ไม่ใช่ราหูทับซ้อน ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น มาจากเหตุการณ์กระทำของเราล้วนๆ เมื่อเราสร้างมาเอง และจากการที่เราได้ไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรเอาไว้ ให้คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด อีกช่วงในชีวิตที่เราจะได้รู้จักกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง และได้เตือนให้เข้าใจว่า เราต้องเร่งพัฒนาตนเอง ให้อยู่ในกรรมดีมากขึ้น เพื่อชีวิตข้างหน้าจะดีกว่าที่เป็นอยู่ สร้างบุญง่ายๆด้วยการแผ่เมตตาเริ่มจากสร้างบุญใหม่ ที่ไม่ใช้เงิน ทำสมาธิให้นิ่ง สบายเสียก่อน สมาทานศีลห้าและสวดมนต์ หลังจากสวดมนต์แล้วให้ทำสมาธิต่อ พิจารณาถึงการเกิด แก่เจ็บตาย การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรเลย เมื่อพิจารณาแล้วให้ตั้งจิตรวมบุญใหม่ ที่ทำในวันนี้และบุญที่เคยทำมา ทุกภพทุกชาติ เป็นมหาบุญ มหากุศลอุทิศแผ่ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่เราไปเบียดเบียนเขา ที่เรานึกได้ไม่ว่าจะเป็นใคร สัตว์และเจ้ากรรมนายเวร ที่เป็นดวงวิญญาณที่เราไม่รู้ ว่าทำเขามาหนักหนาในภพไหนก็ตาม เพื่อขออโหสิกรรมให้เขา และให้อโหสิกรรมต่อทุกคน สัตว์ที่มาทำอะไรให้เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร และเมื่อสร้างบุญ ไม่ว่าเรื่องใดให้อุทิศบุญแผ่เมตตาทันที ทำได้ตลอดเวลาไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่แค่ไหน ใจเราสงบและชีวิตเราจะเริ่มเปลี่ยน จากหนักจะเป็นเบา จากเบาจะมาลายหายไป กรรมดี ปัญญาที่ถูกต้อง ตรงทาง การลงมือทำเท่านั้นที่จะแก้ได้ บุญเท่านั้นที่จะพาเราพ้นจากชีวิตที่แย่ ขอน้อมนำหลักปฏิบัติเบื้องต้นวิธีการฝึกกรรมฐาน คำสมาทานพระกรรมฐาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูบาอาจารย์วันทามิ มาตาปิตุ คุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ น้อมรำลึกถึงหลวงปู่ทวดแล้วกล่าวคำว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา น้อมระลึกถึง หลวงปู่โดยว่าคาถาดังนี้ นะโมโพธิสัตโต พรัมมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรัมมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรัมมปัญโย คำขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโสโมหะจิตเต นะพุทธสมิง ตาปะสโต มะยาขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปังวินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเต นะธัมสมิง ปาปะกะโตมะยา ขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเต สังฆสมิง ปาปะกะโตมะยาขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปังวินัสสันตุ คำอธิษฐานแผ่เมตตาให้ตั้งใจเจริญพรหมวิหารสี่ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า พุทธังอนันตังธัมมังจักกวารัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ คำอธิษฐานพระเข้าตัว คำอธิษฐานขออัญเชิญพระมาไว้ที่จิต เพื่อความสำรวมระวังและการภาวนาต่อแม้จะออกจากการนั่งกรรมฐาน รวมทั้งขอคุณพระคุ้มครองรักษาในระหว่างวัน สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะละปัตตาปัจเจกานังจะยังพะลัง อะระหังกานังจะเตเชนะ รักขันกันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐานมิ ธัมมังอธิฐานมิ สังฆังอธิฐานมิ ตัวอย่างแนวทางปฏิบัติสำหรับผู้ที่เริ่มต้น หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการกล่าวคำบูชาพระสมาทานศีล เปลี่ยนศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาราเป็นอพรัมมจริยาเพื่อเตรียมจิตก่อนอธิษฐานบวชจิต จากนั้นกล่าวคำอาราธนากรรมฐานว่า พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ เป็นต้น สอง เบื้องต้นยังไม่ต้องรีบร้อน บริกรรมภาวนาหรือ นึกนิมิตใดๆหากเพียงแค่ปรับท่านั่งให้เข้าเป็นที่สบาย โดยตั้งกายให้ตรง ผ่อนคลายความตึงเครียด ของกล้ามเนื้อทุกส่วน สูดลมหายใจลึกๆสัก สองถึงสาม ครั้งพร้อมกับทำจิตของเราให้ปลอดโปร่ง โล่งว่างสร้างฉันทะที่จะปฏิบัติกรรมฐาน ระลึกว่าเรากำลังใช้เวลาที่มีคุณค่าแก่ชีวิตคือการพัฒนาจิตใจซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่า กว่าสมบัติอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือทรัพย์สมบัติ สาม กล่าวอาราธนาขอให้พระพุทธเจ้า หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงพ่อเกษม ได้โปรดเป็นผู้นำและอุปการะจิตในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้จากนั้นก็น้อมจิตกราบพระว่า พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ สี่ สำรวจอารมณ์ที่ค้างคาอยู่ในใจเรา แล้วชำระมันออกไปทั้งเรื่องสนุกเพลิดเพลินตลอดถึงความง่วงเหงาหาวนอนและความฟุ้งซ่าน รำคาญใจต่างๆรวมทั้งปล่อยวางความลังเลสงสัยเสียก่อน ห้า เมื่อชำระนิวรณ์อันเป็นอุปสรรคของการเจริญสมาธิออกไป ในระดับหนึ่งแล้วกระทั่งรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายตามสมควรจึงค่อยบริกรรมในใจว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก มีหลักอยู่ว่าต้องบริกรรมภาวนาด้วยใจที่สบายสบาย ยิ้มน้อยๆในดวงใจไม่เคร่งเครียด หรือจี้จ้องบังคับใจจนเกินไป เจ็ด ทำความรู้สึกว่า ร่างกายของเราโปร่งกระทั่งว่าลมที่พัดผ่านร่างกายเรา คล้ายๆกับว่าจะทะลุผ่านร่างของเราออกไปได้ แปด ให้มีจิตยินดีในทุกๆคำบริกรรมภาวนาว่าทุกๆคำบริกรรมภาวนาจะกลั่นจิตของเราให้ใสสว่างขึ้น เก้า เอาจิตที่เป็นสมาธิพอประมาณมาพิจารณาร่างกายว่า มันเป็นก้อนทุกข์ยามจะแก่จะเจ็บจะตาย เราก็ไม่อาจบังคับบัญชา หรือห้ามปรามมันได้ถึงแม้ว่าเราจะดูแล มันดีอย่างไรมันก็ทรยศเรามันจะไม่เชื่อฟังเราให้พิจารณาให้ ละเอียดลงไปซ้ำๆจนกว่าจิตจะเห็นและยอมรับความจริงเมื่อจิตยอมรับจิตก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นเราหรือเป็นของเราการปฏิบัติกรรมฐานครั้งต่อไปก็อาจเปลี่ยนเป็นการพิจารณาอย่างอื่นเช่นผมเล็บฟันหนังเป็นต้น หรือพิจารณาโดยรวมว่าร่างกายเราหรือคนอื่นก็สักแต่ว่าเป็นโครงกระดูกแม้แต่ภายนอกจะดูแตกต่าง มีทั้งผิวพรรณงามหรือ ผิวทรามอย่างไร แต่เบื้องลึกภายในก็ไม่แตกต่างกันในความเป็นกระดูก ที่ไม่น่าดูน่าชมเสมอกันหมดให้พิจารณา ให้จิตยอมรับความจริงเพื่อคลายความหลง ยึดในร่างกาย สิบ เมื่อรู้สึกว่าจิตเริ่มขาดกำลังหรือความแจ่มชัดก็ให้หันมาบริกรรมภาวนา เพื่อสร้างสมาธิอีก สิบเอ็ด ในบางครั้งที่จิตขาดกำลังหรือขาดศรัทธาก็ให้นึกนิมิต นอกเหนือจากคำบริกรรมภาวนาเช่น นึกนิมิตหลวงปู่ดูอยู่เบื้องหน้าเรา นึกง่ายๆสบายๆให้คำบริกรรมดังก้องกังวาน มาจากพรหมนิมิตนั้นทำไปเรื่อยๆเวลาเผลอสติไปนึกคิดเรื่องอื่นก็พยายามมีสติระลึกรู้เท่าทันดึงจิตมาอยู่ในบริกรรมภาวนาดังเดิม สิบสอง เมื่อจิตมีกำลัง หรือรู้สึกถึงปิติและความสว่าง ก็ให้พิจารณาทบทวนในเรื่องกายหรือเรื่องความตายหรือเรื่องความพลัดพราก หรือเรื่องอื่นใดโดยมีหลักว่าต้องอยู่ในกรอบในเรื่องของความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์และความที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่เที่ยงแท้และไม่แน่นอน สิบสาม ก่อนจะเลิกหากจิตยังไม่รวมหรือไม่โปร่งเบา หรือไม่สว่างก็ควรเพียรรวมจิตอีกครั้ง โดยให้เลิกก่อนที่จิตดีที่สุดจากนั้นให้อาราธนาพระเข้าตัว สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพละปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอะระหังกานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ นึกอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาไว้ที่จิตเรา หรืออาจจะนึกเป็นนิมิตองค์พระมาตั้งไว้ใส่ตัวเรา สิบสี่ สุดท้ายให้นึกแผ่เมตตา โดยนึกเป็นแสงสว่างออกจากใจเรา พร้อมๆกับว่า พุทธังอนันตังธัมมังจักกวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุ โดยน้อมนึกถึงบุญอันมากมายไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งบุญกุศลที่เราสั่งสมมาดีแล้ว รวมทั้งบุญจากการภาวนาในครั้งนี้ไปให้เทพ ผู้ปกปักรักษาเราให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับบิดามารดาครูอาจารย์ ผีเหย้าผีเรือนพระภูมิเจ้าที่เทพพรหมทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณท่านทั้งหลายยังที่ยังทุกข์ขอจงพ้นทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้วขอจงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนอกจากเขาเหล่านั้นจะได้บุญที่เราแผ่เมตตาออกไปแล้วใจเรายิ่งเปี่ยมด้วยความสุขมีพรหมวิหารในใจทรงความดีตลอดมีแต่เจริญรุ่งเรือง หมายเหตุการอาราธนาพระเข้าตัวบทสัพเพ ก็เพื่อว่า เวลาเลิกนั่งสมาธิไปแล้วจะได้ ระมัดระวังรักษาองค์พระในตัว โดยการสำรวมระวังรักษากายวาจาใจตลอดวัน ซึ่งการสำรวมระวังหรือที่เรียกว่าอินทรียสังวรนี้จะช่วยให้การปฏิบัติกรรมฐานครั้งต่อๆไป จิตจะเข้าถึงความสงบได้โดยง่าย